ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับอยู่สู่ผู้ทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องย่านาคีนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับมื้อนี้มาพ้อตรงกับวันศุกร์นะครับขึ้น 3 ค่ำครับเดือน 6 ครับ เอามื้อนี้วันศุกร์ครับมีทั้งลาวมีทั้งน้อยนะครับเนาะมื้อนี้เนาะเฮาก็สิมาให้แนวทางเดียวกันไปนำพิจารณานำกันได้เลยนะครับเนาะ งวดก่อนกะ เขาอยู่91นะครับเนาะ ให้ไปทางน้อยนะครับนะไปเขาฮอดลาวนะครับ เอาแนวทางหมู่บ้านนะครับมึงแนวทางหมู่บ้านก่อนนะทางหมู่บ้านก็ให้วิ่งรุดทาง4นะครับปรากฏว่าเขาอยู่2ครั้งนะครับ4ครับ ก็ไปเขาทาง4หมู่บ้านนะ49นะครับ49ปกตินะครับกับ64นะครับนี่คือตัววิ่งตัวหลุดนะส่วน2ตัวหมู่บ้านก็ให้ไปทาง กับเขาอยู่5225นะครับนะเป็นตัวกลับนะครับกับ4664นะครับเนาะ เอาหมู่บ้านก็คงสิโชคสิมานกันไปครับผู้ใดติดตามในทางแอดครับ เอามื้อนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นำนะครับเนาะเอาเวลาลงแนวทางมันก็จะได้แจ้งเตือนอยู่ทางหน้าเว็บของพี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้ครับสายวิ่งสายหลุดให้มาคือเก่าครับเด้อมื้อนี้ครับ4ครับให้ไปทาง4คือเก่าครับมื้อนี้ครับ4มาครับมื้อนี้ เอาส่วน2ตัวครับจับคู่มาให้ครับมื้อนี้ ได้แก่ 44ครับ 44 14ครับ14 79ครับ79 07ครับ07 88ครับ88แล้วก็74ครับ74ครับนะ ส่วน3ตัวครับวันนี้ให้ไปทาง214นะครับเด้อ214กับ870ครับ870ครับตัวเด่นตัวเด็ด2ตัวมื้อนี้ให้ไปทาง14ครับ14 07ครับ07แล้วก็74นะครับแล้วก็3ตัวครับให้ไปทาง870ครับ870นี่เป็น แนวทาง สูตรแอดคำนวณนะครับผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้ครับ มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานสุขสุขคนคือเก่านะครับ โชคให้หมานให้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งน้อยทั้งลาวนะครับเด้อมื้อนี้ครับ สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ